โอ้ ตัวเราคิดไปชวนเศร้า ใจหนักหนา บ้านอยู่เขา ลำเนา พนาแดนดงป่า เราเกิดมาอาภัพยิ่ง เมื่อมีชายไม้ปองครองมั่น ทำให้หวั่นใจยิ่ง ขอฝากรัก แต่มัก ไม่จริง ยังเกรงกลิ่ง นึกกลัวจริงๆน้ำใจผู้ชาย สวัสดีค่ะน้อยทำสวนจ้า สาวสะอื้นนะคะ <laughs> ก็ขอสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ชาวรักการปลูกทุกท่านนะคะวันนี้น้อยจะพาเพื่อนๆมาปลูกอ้อยค่ะอ้อยหยวนเจียงนะคะ ก็ตอนนี้ท่อนพันธุ์ก็ได้โต ขึ้นมาประมาณ40 เซนนะคะ ก็ แล้วก็จะนำลงมาปลูกในหลุมที่น้อยขุดเอาไว้นะคะ แบบนี้เนาะ ขุดกว้างประมาณ35 เซนนะคะ ลึกก็ประมาณ40 เซนนะคะ กว้างคูณยาวก็ประมาณ 30-40 เซนนี่แหละค่ะนะ แล้วก็น้อยจะขุดลงไปอีก ตรงกลางเพื่อที่จะวางท่อนพันธุ์ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะใส่ปุ๋ยหมักก่อนเนาะ ใส่ดินหมักค่ะ ดินหมักไม่ใช่ปุ๋ยหมักดินหมัก เพราะว่าดินด้านล่างเนี่ยแดงมาก ก็หมักแล้วหมักอีก ตรงนี้บำรุงหลายครั้งนะคะ เพื่อนๆที่ติดตามกันมา แรกๆนะคะ ก็จะเห็นว่าดินบริเวณนี้เราจะ ปรุงหลายครั้งมาก เนื่องจากว่าเมื่อก่อนเป็นดินแดงดินเหนียวนะคะ ก็ปลูกหญ้าเนาะ ตรงนี้เป็นบริเวณหน้าบ้านนะคะ ที่ปลูกหญ้าก็ไม่ได้บำรุงอะไรตั้งแต่แรกนะคะ ก็เพิ่งเปลี่ยนมาปลูก พืชผักสวนครัวนะคะ ไม่นานมานี่เองเนาะ น้อยก็จะบำรุงด้วยดินหมักนะคะ เดี๋ยวเอาดินเดิมลงนิดนึงเพื่อไม่ให้เค็มเกินไป นะคะ ค่ะ เอาดินขอบๆลงนิดนึงนะคะ แล้วน้อยก็จะวางท่อนอ้อยลงไปเลยจ้ะ อ้อยหยวนเจียงนะคะ อ้อยหยวนเจียงนะคะ ก็ปลูกไป เกือบครบทุกหลุมแล้วนะคะ ก็เหลือ3หลุมนี้นะคะ 3หลุมนี้ที่น้อยได้ขุดเอาไว้เนาะ เดี๋ยวก็จะนำมาลง เดี๋ยวจะดูอ้อยก่อนว่ายังมีไหม อ้อยหยวนเจียงก็ได้ประมาณ ก็ได้เป็น10หลุมแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะ ที่น้อยชำเอาไว้นะคะ ก็ได้เป็น10หลุมแหละ นี่จ้ะ นู่น นะคะ อันนี้ก็เป็นกระเจี๊ยบที่ปลูกแซมเอาไว้เนาะ เดี๋ยวเราก็จะได้กินกระเจี๊ยบอีกนะคะ ก็กลบดินค่ะ ฝนตกค่ะ เมื่อวานตก ทั้งวันลมแรงมากๆ อันนี้ก็ เดี๋ยวก็ตกอีกครึ้มขนาดนี้นะคะ อ้อยที่ปลูกหลุม ลึกๆแบบนี้ก็เสี่ยงต่อน้ำท่วมเหมือนกันนะคะ เสี่ยงต่อน้ำท่วม แต่ว่าดินบริเวณบ้านน้อยเนี่ย เป็นที่สูงด้วยค่ะเพื่อนๆก็สามารถระบายน้ำได้ดีนะคะ บ้านน้อยจะอยู่สูงกว่าทางในเมืองนะคะ ก็จะทำให้ระบายน้ำได้ดีอยู่ไม่มีน้ำขังเนาะก็โอเคอยู่ค่ะสำหรับการขุดหลุมลึกๆอย่างนี้นะคะ ช่วยเขาประคองต้น นะคะ เพราะว่า ลมแรงค่ะ ฝนแรงลมแรงอย่างเงี้ยประคองช่วยให้ลำต้นเขาอยู่ด้านล่างนะคะ ไม่ได้รับการกระทบกระเทือนจากพายุฝนมากนักนะคะ เนาะถ้าปลูกแบบนี้ก็จะช่วยเป็นการดูแล ต้นอ้อยได้ในระดับหนึ่งนะคะ พอเขาโตขึ้นมา มีปล้องมีลำแล้วเราก็กลบดินไปเรื่อยๆนะคะ ใส่ปุ๋ยกลบดินไปเรื่อยๆ ก็จะทำให้ต้นเขาอยู่ในระดับพื้นดินพอดีไม่มีราก ขึ้นมาเหนือดินนะคะ อันนั้นก็เป็นข้อดีของการขุดหลุม แบบลึกๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เหลืออีก2หลุมนะคะที่น้อยยังไม่ได้ปลูกก็ต้นพันธุ์ก็น่าจะหมดแล้ว ต้นพันธุ์หยวนเจียงก็หมดแล้ว เดี๋ยว2หลุมนี้ใส่ มีตอนนี้มี ดินเละ มี นี่นะคะ นี่ อันนี้เป็นสายน้ำผึ้งแดนใต้นะคะ เป็นอ้อยพันธุ์ที่สามารถที่จะเคี้ยวทานเล่นได้และก็คั้นน้ำได้นะคะ เขาก็น่าจะ มีต้นลำต้นที่แตกต่างกันนะคะ อันนี้น่าจะเป็นอ้อยที่ทนกว่าพวก อ้อยหยวนเจียง อ้อยดำไต้หวัน อ้อยเวียดนามอะไรอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวน้อยก็อยากจะไปปลูกด้านหลังมากกว่า แต่ว่าเหลืออีก2หลุมเนี่ยก็ยังไม่รู้จะปลูกอะไรดีเนาะ เดี๋ยว ถ้าไปแยกดำไต้หวันมาปลูก ดำไต้หวันมาลงตรงนี้ เพราะว่าดำไต้หวันกับหยวนเจียงเขาก็จะ คล้ายกันแต่ว่าไม่เหมือนกันซะเลยทีเดียว น้อยก็จะพอแยกออกเนาะ2หลุมนี้นะคะ เดี๋ยวจะแยกดำไต้หวันมาใส่ดีกว่า เนาะหลุมไหนที่ ปลูกสองต้นนะ จะแยกมาใส่ หลุมนี้ดีกว่านะคะ เพราะว่าอันอื่นก็ได้หลุมละท่อนละท่อนนะคะ พอดีแล้วเนาะ นี่นะคะ พอดีแล้ว ปลูกไป 3-4 วันนะคะ ปลูกไป 3-4 วัน อันนี้น้อยก็เพิ่งขุดจากนี้แล้วค่ะไปปลูกในหลุมเมื่อกี้นะคะว่ามี2ท่อนน้อยก็เอาไว้ท่อนเดียวพอท่อนเดียว2หน่อนะคะก็เพียงพอแล้วนะคะสำหรับ1หลุมเนาะ นะคะอันนี้ก็ นะคะ1หลุม หลุมน้อยลึกอยู่นะคะเพื่อนๆนี่นะคะ อันนี้ก็หลุมใหญ่นี่ก็ใส่2ต้นนะคะ สองท่อนค่ะ2ท่อน รอให้เขา โตขึ้นมาหน่อยนะคะเดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยอันนี้ก็เป็นอีกหลุมหนึ่งนะคะหลุมใหญ่นะคะที่เตรียมเอาไว้สำหรับปลูก อ้อยเวียดนามนะคะอ้อยดำเวียดนามนะคะสำหรับดำเวียดนามหลุมนี้นะคะ ก็โตกว่าเพื่อนนะคะเพราะว่าเป็นท่อนแรกที่น้อยชำแล้วก็ชำไว้แล้วก็ รอดนะคะแล้วก็นำมาปลูกนะคะได้ท่อนพันธุ์มา2ท่อนนะคะเพื่อนๆก็เสียไปท่อนหนึ่งนะคะก็เหลือท่อนหนึ่งนี่นะคะก็ได้2ต้น นะคะ แตกออกมาอีกหน่อหนึ่งตรงนู้นนะคะ นี่นะคะก็สำหรับดำไต้หวันไอ้ดำเวียดนามนะคะนี่ดำเวียดนามเนาะ ดำเวียดนามนี่แตกขยายกอดีนะคะน้อยก็เลยทำอันนี้ให้เขา ค่อนข้างกว้างมากประมาณ60 เซนเชียวนะคะหลุมนี้60 คูณ60ด้านล่างนี่ก็น่าจะ ลึกมากกว่า60ด้วยซ้ำเพราะว่าในขุดนานมากดูสิคะดินเนี่ยเต็มเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นกระชายที่ อยู่ด้านข้างก็ดีนะคะให้เขายึดดินนะกระชายตรงนี้เนาะให้เขายึดดินไว้ดินจะได้ไม่พังนะคะสองฝั่งนี้นี่นะคะเป็นกระชายหมดเลยค่ะเพื่อนๆนี่นะคะหน่อกระชายรากกระชายก็จะออกมาอย่างนี้เวลาที่เราอยากจะกินอยากจะทำกับข้าวนะคะก็มาเก็บมาขุดได้เลยนะคะสำหรับกระชายนะคะเนาะ ตรงนู้นเป็นหลุมอ้อยนะคะที่ นี่นะคะเป็นหลุมอ้อยที่ค่อนข้างใหญ่เลยแล้วก็น้อยก็มาขุดให้เป็น4หลุมเล็กๆอีกทีหนึ่งเพื่อนะคะเพื่อที่จะปลูก อ้อยด่างเบลลี่พุดด้านะคะด่างอ้อยด่างนะคะเป็นอ้อยสวยนะคะอ้อยกรอบนะคะสำหรับเบลลี่ พุดด้านะคะ ไม่รู้เรียกชื่อถูกหรือเปล่า วันนี้ก็พามาชมหน้าบ้านนะคะเดี๋ยวรออ้อยดำไต้หวันโตอีกนี้ก็จะมาใส่หลุมตรงโน้นนะคะหลุมตรงนี้นะคะเตรียมไว้สำหรับอ้อยดำไต้หวันนะคะ นี่นะคะหลุมนี้ นะคะอ้อยดำไต้หวันอีก3ท่อนเนาะ ก็หลุมนั้นนะคะ แล้วก็ หลุมนี้นี่นะคะสำหรับดำเวียดนามดำเวียดนามค่ะ ดำเวียดนาม นะคะนี่นะคะหลุม อันนี้ก็ เป็น มะพร้าวสับละเอียดนะคะ อันนี้ก็ผสมดินได้ดีแล้วเดี๋ยวน้อยจะเอาไป ทำตุ้มนะคะ ตุ้มตอนมะเดื่อนะคะ หน่อไม้ฝรั่งหน่อไม้ฝรั่ง นู่นนะคะ อ้อยค่ะ อ้อยที่อยู่ใน ขอบ ล้อรถยนต์นะคะ ก็โตดีดีค่ะเพื่อนๆงามงาม นะคะ พาดูอ้อยนิดนึง พาดูอ้อยดำ เมอริชาร์ดของน้อยนะคะ ที่ปลูกในกระถาง ก็สวยค่ะเพื่อนๆโตเห็นไหมคะ งามงามค่ะ นี่นะคะในกระถางเห็นไหม โตมากเลยนี่น้อยมัดเอาไว้ ลมแรงนะคะ ลมแรงนี่น้อยก็มัดเอาไว้ค่ะ เห็นไหมสวย นี่ในกระถางดินเผานะคะ แล้วก็มีด้านในของ ล้อรถยนต์นะคะ มาซ้อนกันเพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่นะคะ เพิ่มพื้นที่ในการใส่ดินนะคะ ให้เขานะคะ ให้ต้นไม้ของเรานะคะ พยายามถ้าเราอยากให้อ้อยเรา เป็นลำปล้องยาวๆ เราต้องขยันหมั่นดึงกาบออกนะคะเพื่อนๆเนาะดึงกาบออก เขาจะได้ ยืด ปล้องเยอะๆนะคะ นี่ งามงามค่ะ อ้อยดำเมอริชาร์ดเห็นไหมคะเพราะว่าเราปรุงดินในกระถางดีนะคะ น้อยใส่ ใบไม้แล้วก็ หญ้าแห้งหญ้าสดแล้วก็ขี้วัวค่ะเพื่อนๆแล้วก็เศษอาหารในครัวเรือนนะคะที่เราเปลือกผลไม้นะคะ แล้วก็เปลือกเศษข้าวเศษปลาต่างๆ ใส่ลงไปแล้วก็เอาดินแล้วก็ปุ๋ยคอกนะคะ สลับกันไปจนเต็ม หมักทิ้งไว้1 เดือน 2 เดือนนะคะ หาภาชนะปิดไว้จะได้ไม่โดนน้ำฝนเนาะ ถ้าเราว่างๆเราก็ใช้เสียมมาแซะๆกลับๆให้เขานิดนึงแล้วก็ปิดเอาไว้เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวก็ แป๊บเดียวก็ได้ดินดีๆ ไม่ต้องไปซื้อนะคะ ไม่ต้องไปซื้อแกลบ ไม่ต้องไปซื้อขุยมะพร้าวนะคะ ไม่ต้องไปซื้อ ดินถุงนะคะเนาะเราก็ใช้ดินภายในสวนของเรานี่แหละค่ะ มาปรุงมาทำเนาะด้วย อินทรีย์วัตถุต่างๆ ที่เราสามารถหาได้นะคะ ในครัวในสวนนะคะ ข้างบ้านริมถนนนะคะ ใบไม้ใบหญ้าได้หมดเลยนะคะ วันนี้น้อยก็ พาเพื่อนๆมาดูอ้อยมาชมอ้อยนะคะ เดี๋ยวโต กว่านี้แล้วเดี๋ยวจะพามาชมว่า เขาโตเขาสวย นะคะ ขึ้นอย่างไร ตอนนี้ก็เพิ่งปลูกนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับอ้อยที่โดนฝนกระหน่ำเมื่อวานนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นเปลือกอ้อยนะคะ ที่น้อยสับแล้วก็มาหมักหมกไว้ตรงด้านบนด้าน นี่นะคะ ด้านบนของแปลงแบบนี้เนาะก็หมักเอาไว้นะคะ แปลงนี้น้อยก็หมักด้านล่างเป็นใบอ้อยใบ ใบไม้อะไรเยอะแยะเลยนะคะเนี่ยแล้วน้อยก็ขุดหลุมนิดนึงแบบนี้เพื่อที่จะเตรียมไว้ปลูกเผือกนะคะ ขุดหลุมเพื่อที่จะให้อากาศอะไรเข้าไปด้านในด้วย นะคะ เพื่อที่จะให้มีช่องให้อากาศเข้าไปด้านในเขาจะได้เป็นเร็วๆค่ะ นะคะ6หลุม เดี๋ยวจะนำเผือกมาปลูกนะคะ ตรงนี้คาดว่านะคะ คาดว่า เพราะว่าตรงนี้ จะอยู่ รำไรมากๆ ร่มเยอะเลยสำหรับ มะม่วงเบาแล้วก็เงาะนะคะ ตรงนี้ก็จะได้แดดฝั่งนี้ช่วงบ่าย น่าจะเป็น เผือกนะคะ เผือกน่าจะโอเคใช้ได้ แต่เผือกเขาก็ชอบแดดนะคะ แต่ก็ปลูกได้กินนะได้กินหัวอยู่นะคะสำหรับร่มรำไรเนาะแต่ถ้าปลูกอ้อยเนี่ยคงจะนี่นะอ้อยก็โอเค อ้อยก็ได้ค่ะได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าแดดช่วงที่แดด หน้าร้อนเนี่ยแดดจะร้อนมากๆเลยที่ภูเก็ตเนี่ยแดดแรงมากๆ ได้รับแดดแค่ครึ่งวันค่อนวันเนี่ยต้นไม้ก็โอเคแล้วนะคะ สามารถที่จะสังเคราะห์แสงแล้วก็เจริญเติบโตได้นะคะ ไปแล้วจ้าวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่น่ารักทุกท่านทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูมาชมมาเป็นกำลังใจให้น้อยทำสวนนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรง แล้วก็หมั่นออกกำลังกายด้วยนะคะ อย่าลืมทานพืชผักแล้วก็ปลูก ผักสวนครัวไว้ทานด้วยนะคะ ผักปลอดสารนะคะเดี๋ยว ดูหน่อไม้น้อยนิดนึง นี่หน่อไม้ฝรั่งนะคะ หน่อไม้ฝรั่ง ดูสิคะ นี่เวลาเขาโตแล้วเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆนี่นะคะ นี่โตยาวมาเมตรกว่าแล้วนะคะ ยาวมาเมตรกว่าแล้ว พันพันพัน พัน พันเนี่ยค่ะ โตยาวขึ้นมาเมตรกว่าเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้นะคะ นี่ นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะกลายเป็นต้นแบบนี้นะคะ เขาจะกลายเป็นต้นให้เรานะคะ เนาะต้นสูงมากๆ ไปแล้วจ้ะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ